บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ประโยคสำคัญที่สุดในชีวิตผู้ศรัทธาคือประโยคที่ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แปลว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์พี่น้องเชื่อไหมครับประโยคนี้เนี่ยมหัศจรรย์มากๆมหัศจรรย์ตั้งแต่ข้อแรกนะการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยเป็นคำกล่าวที่ง่ายที่สุดอุลามะบางท่านเขาบอกว่ามันเป็นคำกล่าวที่รวมคำกันแล้วเนี่ยมาจากสามอักษรคืออะลีฟลามฮาที่หมายถึงอัลลอฮ์ และเมื่อเรากล่าวเราสามารถจะกล่าวคำนี้ได้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์โดยที่ไม่ต้องปิดปากหมายถึงว่าเราสามารถกล่าวได้ด้วยกับลิ้นอย่างเดียวนั่นก็คือกล่าวที่ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พี่น้องลองกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จะเห็นว่าเราสามารถจะกล่าวได้อย่างง่ายดายถามว่าทำไมเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอำนวยความสะดวกให้คนที่เป็นเด็กๆกล่าวได้อย่างง่ายและคนที่ชราหรือคนที่เจ็บป่วยก่อนจะเสียชีวิตสามารถที่จะกล่าวคำนี้อย่างง่ายดายดังนั้นชีวิตของเราเนี่ยถ้าหากว่าดำรงชีวิตด้วยกับคำนี้และก่อนจะเสียชีวิตแน่นอนว่ามันจะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์พระองค์จะได้ช่วยให้เราสามารถที่จะกล่าวได้คุณพี่น้องทราบดีว่าคนใกล้จะเสียชีวิตเนี่ยเขาอาจจะมีสักรอตุลเมามีความมึนงงช่วงก่อนจะเสียชีวิตแต่ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์พระองค์ได้ให้ถ้อยคำนี้กล่าวอย่างง่ายดายลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ทีนี้มาดูผมจะยกตัวอย่างสัก 2 3 4 ตัวอย่างนะครับสำหรับชีวิตของเราที่คือคำนี้เนี่ยมันอยู่ในวิถีชีวิตของมนุษย์ของผู้ศรัทธาข้อแรกมาดูที่ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้เราสามารถจะพบถ้อยคำนี้ได้ในชีวิตของเราผมยกตัวอย่างหัวใจทุกคนมีหัวใจใช่ไหมครับหัวใจกำลังเต้นอยู่หัวใจเต้นเนี่ยมันเหมือนกับเครื่องจักรกำลังทำงานถามว่าหัวใจนี่ของใครเราสามารถควบคุมได้ไหมเราเคยเห็นหัวใจไหมเราจะบอกว่าหัวใจของฉันแต่จริงๆแล้วใครคือผู้ควบคุมหัวใจคำตอบคือมันเต้นอยู่แบบนี้และเรารู้ดีว่าถ้าหัวใจหยุดเต้นก็คือเสียชีวิตใช่ไม่ใช่ดังนั้นเมื่อหัวใจกำลังเต้นและเราไม่สามารถจะควบคุมได้และใครควบคุมไม่มีใครที่กล่าวอ้างว่าเขาเป็นผู้ควบคุมอิลลัลลอฮ์นอกจากอัลลอฮ์ดังนั้นนี่ก็คือความหมายของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ที่อยู่ในชีวิตของเราที่อยู่ในหัวใจในตัวเราเองใช่ไม่ใช่อันนี้ตัวอย่างแรกตัวอย่างที่สองผมตัวอย่างเรื่องของการถือศีลอดพี่น้องดูว่าอย่างการที่เราถือศีลอดเนี่ยอุลามะเขาบอกว่ามันเป็นอิบาดะห์ที่ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกสักการะด้วยกับอิบาดะห์นี้นอกจากอัลลอฮ์ลองดูจริงหรือเปล่าการสุญูดการรุกัวการเชือดสัตว์พลีการดูอาการวิงวอนการเดินตะวาฟการเวียนเทียนอะไรต่างๆมีพระเจ้าอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ถูกสักการะด้วยอิบาดะห์เหล่านั้นอิลลัสซอมอัลลอฮ์บอกในหะดีษกุดซี ทุกการงานเป็นของลูกหลานอาดัมนอกจากการถือศีลอดฟะอินนะฮูลีมันเป็นของข้าอุลามะบางท่านอธิบายว่าคำว่ามันเป็นของข้าเนี่ยหมายถึงมันเป็นอิบาดะห์เดียวที่ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่เขาได้ถูกสักการะด้วยกับอิบาดะห์นี้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงไม่มีพระเจ้าจอมปลอมใดๆที่ถูกสักการะด้วยกับการถือศีลอดนอกจากอัลลอฮฺนั่นหมายถึงว่าถ้าเราเห็นการถือศีลอดที่ไหนแสดงว่าคนนั้นเนี่ยเขาถือศีลอดเพื่ออัลลอฮฺหรือตัวเราเองขณะที่เรากำลังถือศีลอดนั่นเป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อยู่ในตัวของเราดังนั้นเนี่ยเราจะทำอะไรขณะที่เรากำลังถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ยจงระวังพฤติกรรมระวังการปฏิบัติของเราอย่าไปทำสิ่งที่มันเป็นบาปสิ่งที่ลามกอนาจารสิ่งที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์เพราะอะไรเพราะเรากำลังแสดงออกซึ่งลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อยู่ในวิถีของเราดังนั้นนี่ก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ที่มันอยู่ในชีวิตของเราการละหมาดก็เช่นเดียวกันหรือการทำฮัจญ์ก็เช่นเดียวกันมันคือวิถีแห่งลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่เรื่องที่สองมาดูเรื่องที่3นอกจากการถือศีลอดแล้วยังมีอัลกุรอานเนี่ยเช่นเดียวกันอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในซูเราะห์ฮูดอัลลอฮ์บอกว่าอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอัมยะกูลูนัฟตะรอหรือพวกเขาบรรดาชาวกุเรชมักกะหรือใครก็ตามจะกล่าวหาว่ามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปั้นแต่งกุรอานขึ้นมากุล ฟะตูบิอัชริซุวริมิสลิฮิมุฟตะรอยาตจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าถ้าฉันแต่งขึ้นมาเนี่ยดังนั้นพวกท่านจงแต่งขึ้นมาสัก10สุเราะห์อัลกุรอานมีทั้งหมด114สุเราะห์ที่ฉันแต่งขึ้นมาตามคำกล่าวอ้างของพวกท่านถ้าหากว่าฉันแต่งขึ้นมาจริงดังนั้นพวกท่านจงแต่งให้มีเนื้อหาคล้ายคลึงหรือใกล้เคียงมีความมหัศจรรย์เนี่ยเหมือนกับอัลกุรอานนำมาแค่10สุเราะห์วะดอูมันอิสตะตอตุมมินดูนิลลาห์และเชิญชวนผู้อื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ประพันธ์มาร่วมประพันธ์อัลกุรอานอินกุนตุมซอดิกีนหากพวกท่านพูดจริงว่าฉันแต่งกุรอานขึ้นมาเองว่ากุรอานไม่ได้มาจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกต่อไปฟะอิลลัมยัสตะญีบูละกุมหากพวกเขาอย่าว่าแต่ประพันธ์กุรอานประพันธ์เนื้อหาให้มีความคล้ายคลึงกับอัลกุรอานนะอย่าว่าแต่การพยายามแม้แต่การตอบรับคำท้าไม่มีใครกล้าที่จะตอบรับคำท้านี้อัลลอฮ์บอกหากพวกเขาไม่กล้าตอบรับคำท้านี้จนกระทั่งปัจจุบันนี้ยังไม่มีใครตอบรับคำท้าไม่มีใครสามารถจะประพันธ์เนื้อหาแบบอัลกุรอานได้อัลลอฮ์บอกว่าฟะอะละมูอันนะมาอุนซิลบิอิลมิลลาห์หากพวกเขาไม่ตอบรับคำท้าก็พึงทราบเถิดว่าสิ่งที่ถูกประทานลงมานั้นเป็นความรู้ของอัลลอฮ์วะอัลลาอิลาฮะอิลลาฮูและพึงทราบเถิดว่าไม่มีพระเจ้าใดนอกจากพระองค์ดังนั้นแสดงว่าอัลกุรอานเนี่ยเป็นหลักฐานที่บ่งบอกถึงลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และเราจะรู้ได้ยังไงลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เราต้องศึกษาแบบใคร่ครวญต้องศึกษาอัลลอฮ์บอกว่าอาฟะลายะตะดับบารูนัลกุรอานพวกเขาไม่ใคร่ครวญอัลกุรอานหรอกหรือวะลากานะมินอินดิฆอยริลลาห์หากอัลกุรอานมาจากผู้อื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วไซละวะญะดูฟีฮิอิคติลาฟันกะซีรอแน่นอนว่าพวกเขาก็จะพบความขัดแย้งกันในอัลกุรอานอย่างมากมายดังนั้นในทางกลับกันถ้าเราไม่พบความขัดแย้งใดๆในอัลกุรอานก็พึงทราบว่ากุรอานมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพึงทราบว่าลาอิลาฮะอิลลาฮูไม่มีพระเจ้าใดนอกจากอัลลอฮ์ดังนั้นหลักฐานจากอัลกุรอานถ้าเราศึกษาแบบใคร่ครวญตัวเราเองเนี่ยมันจะเป็นหลักฐานที่ยืนยันว่า คือถ้ากุรอานมาจากผู้อื่นมันจะมีเนื้อหาขัดแย้งกันเพราะกุรอานมีความการกล่าวถึงในหลายตำแหน่งหลายที่นะมันมีความเหมือนมันมีความคล้ายกันถ้าหากว่าไม่ได้มาจากอัลลอฮ์ถ้าเราอ่านแบบใคร่ครวญแล้วก็จะเห็นว่ามันขัดแย้งกันแต่คนที่ศึกษาอัลกุรอานแบบใคร่ครวญจะพบว่ากุรอานมีความมหัศจรรย์คือมันยิ่งมาอธิบายกันและกันเนื้อหาเนี่ยคำในอัลกุรอานผมจะยกตัวอย่างเมื่อกี้มีหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมได้ทำมานะครับชื่อหนังสือคู่มือใคร่ครวญอัลกุรอานในบทท้ายๆเนี่ยผมได้ยกตัวอย่างว่าอัลกุรอานเนี่ยมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไรเช่นที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยว่าอยู่ในบทสุดท้ายนะอัลกุรอานให้ความหมายที่ลึกซึ้งแม้กับภาษาต่างชาติพี่น้องทราบไหมครับตัวอย่างเช่นคำว่าอิสฮากเป็นคำภาษาฮิบรูที่ถูกแปลงมาเป็นภาษาอาหรับซึ่งในอัลกุรอานเนี่ยในซูเราะห์ฮูดอายะที่69ถึง71นะเราได้เล่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะละกัดจาอัตรุซุลุนาอิบรอฮีมบิลบุชรอโดยแน่นอนรอซูลของเราก็คือบรรดามาลาอิกะฮ์3ท่านมาหานบีอิบรอฮีมมาแจ้งข่าวดีพวกเขาก็กล่าวสลามนบีอิบรอฮีมนบีอิบรอฮีมตอบรับสลามแล้วก็นบีอิบรอฮีมนำเอาลูกวัวย่างเนี่ยมาให้กับบรรดามาลาอิกะฮ์แต่เมื่อเห็นมาลาอิกะฮ์ไม่กินนบีอิบรอฮีมก็เลยกลัวสุดท้ายแล้วมาลาอิกะฮ์ก็บอกว่าไม่ต้องกลัวพวกเราเป็นมาลาอิกะฮ์ถูกส่งมายังกลุ่มชนนบีลูตนี่ตรงที่ขีดเส้นใต้อธิบาย วามรออะตุฮูที่มาหานบีอิบรอฮีมมาแจ้งข่าวดีว่าท่านจะมีลูกอีกคนหนึ่งชื่อว่าวามรออะตุฮูภรรยาของนบีอิบรอฮีมก็คือท่านหญิงซารอห์กำลังยืนอยู่คือเป็นคนเสิร์ฟอาหารให้กับแขกของนบีอิบรอฮีมฟาฎอฮิกะเธอจึงหัวเราะอุลามะบอกหัวเราะเนื่องจากดีใจที่กลุ่มชนนบีลูตเนี่ยจะถูกลงโทษพอเธอหัวเราะแล้วหรือบางทัศนะก็บอกว่าเธอหัวเราะเนื่องจากแปลกใจว่าเธอจะมีลูกได้อย่างไรอัลลอฮ์บอกพอฟาฎอฮิกะนะหัวเราะเสร็จฟาบัชรนาฮาบิอิสฮากเราจึงแจ้งข่าวดีกับเธอว่าจะได้อิสฮากคำว่าอิสฮากเนี่ยเป็นภาษาฮิบรูที่แปลว่าหัวเราะถามว่าถ้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาอัลกุรอานมาเนี่ยท่านนบีจะรู้ได้ยังไงว่าดอฮิกะจะแปลว่าอิสฮากคือการที่มาลาอิกะฮ์มาแจ้งข่าวดีว่าเธอจะได้ลูกชื่ออิสฮากเนื่องจากอิสฮากแปลว่า ผมไปเปิดนี่นะอิสฮากแปลว่าดอฮิกมานะฮูอัดดอฮิกแปลว่าผู้หัวเราะนี่ภาษาอาหรับนะภาษาไทยเนี่ยผมไปหามาให้ว่าชื่อก็คือไอแซคไอแซคแปลว่าอะไรความหมายแปลว่าหัวเราะผู้ที่หัวเราะหรือทำให้คนอื่นหัวเราะนี่ความหมายในภาษาฮิบรูถามว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรู้ไหมว่าอิสฮากเนี่ยแปลว่าหัวเราะท่านนบีคือภาษาฮิบรูนบีไม่รู้แน่นอนแต่ท่านนำเอากุรอานอายะนี้มาได้ยังไงว่าพอเธอหัวเราะแล้วเราหมายถึงบรรดามาลาอิกะฮ์จึงแจ้งข่าวดีกับเธอว่าชื่ออิสฮากแปลว่าหัวเราะหมายถึงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ชื่อของนบีอิสฮากเนี่ยเหมือนกับกิริยาของมารดาของท่านที่ได้แสดงออกในขณะนั้นนี่คือมหัศจรรย์ที่พบได้ในอัลกุรอานนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่มีอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับดังนั้นนี่คือความมหัศจรรย์ที่บ่งบอกถึงลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อยากที่จะให้เราได้นำเอาคำนี้มาอยู่ในชีวิตของเราไม่ว่าจะแง่มุมไหนก็ตามใครต้องการที่จะศึกษาเพิ่มเติมนะครับเนื้อหาเกี่ยวกับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ผมรวบรวมมาอยู่ในหนังสือในเล่มนี้คู่มือมุสลิมเบื้องต้นฉบับสถาบันประจำบ้านเล่มนี้ใหญ่มากๆแล้วก็หนาเตอะเลยนะครับแล้วผมพิมพ์มาเป็นครั้งที่2ล็อตแรกเนี่ยออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนี่ล็อตที่2เพิ่งออกมาไม่นานนี้ ถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้ ราคาหลักๆเนี่ยเป็นหมื่นนะ ถ้าจะสั่งต่อเล่ม แต่นี่คือตั้งราคาเพียงแค่ 4,900 คุ้มแน่นอน ถ้าใครได้รับไปแล้วไม่คุ้มค่าภายใน 7 วันพี่น้องส่งคืนได้เลย ถ้าใครสนใจตอนนี้ราคาเต็ม 4,900 บาท อันนี้ขายราคาเต็ม แต่พิเศษคนที่ชมคลิปนี้นะ ผมให้ 5 คนราคาเต็ม อันนี้คนชมคลิปนี้ขายราคาเต็ม 4,900 แต่พิเศษจะแถมคู่มือใคร่ครวญอัลกุรอานเล่มเนี้ยมูลค่า 1,950 บาท แถมฟรีให้แค่ 5 ชุดคือแถมแบบว่าแถมของราคาสูงหน่อย แต่ว่าพิเศษ อันนี้คือเล่มนี้ไม่ลดปกติอาจจะมีลดบ้างนิดหน่อยแต่ว่าครั้งนี้ไม่ลดแต่เนื่องจากจะแถมเล่มนี้ใครสนใจพี่น้อง CF เลย 4900 พี่น้องได้เล่มนี้ไปแล้วก็แถมเล่มนี้เลยเดี๋ยวแถมเล่มอัลกุรอานคำต่อคำฉบับพกพาอีกเล่มหนึ่งอ่ะเล่มนี้แถมอีกเล่มหนึ่งพี่น้องได้ไปเลย 3 เล่มเนี่ยนะฮะไปศึกษาใคร่ครวญอัลกุรอานหนังสือเล่มนี้จะมีเนื้อหาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อยู่มีทั้งหมด 16 บทนะแต่ผมพิมพ์มาจำนวนจำกัด ตอนนี้เนี่ยก็เหลือเป็นหลักร้อยเล่มนะถ้าใครสนใจพี่น้องพิมพ์สนใจนะจะได้ราคา 4,900 ราคาเต็มจะได้แถม 2 เล่มเนี่ยก็มูลค่า 2,000 กว่าบาท 2 เล่มนี้นะใครสนใจพี่น้องพิมพ์สนใจมาได้เลยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์